เมื่อวาน
ฮะ
พี่โตโน่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ห่างกัน
ครับ อืม
เพราะว่าแบบเหมือนเรื่องเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่ตรงกันทัศนคติไม่ตรงกัน
ครับ
ก็คนก็ให้กำลังใจบ้างแล้วก็สมน้ำหน้าบ้างอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยตอนนี้เป็นกระแสแรงมาก
อืม
แต่ว่านอกจากเอาใจช่วยแล้วเนี่ยเรามีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องรอยสักของสองคนนี้
ครับ
เอาแล้ว
นี่ค่ะสักนกเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณโตโน่นั้นจะสักชื่อคุณแตงโมไว้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวแล้วเลิกกันแล้วทำยังไง
รอยสักจะทำยังไง
รอยสักจะทำยังไงสงสัยจะต้องสัก ผีเสื้อทับไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงไปลบออกหรือเปล่าและอีก
อืม
อืม
เรื่องหนึ่งก็คือ คุณแตงโมค่ะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการเกิดมาคุยว่าอย่างไรไปฟังดีกว่าอันนี้แซ่บ ไปดู
ถ้าวันนี้ติงต่างนะ ไม่มีคนชื่อโตโน่ในโลกอีกแล้ว
หนูคงนอนทุรนทุรายอยู่ตรงเนี้ยตรงพื้นเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับที่หนูจะเสียคุณพ่อ
ว่าถ้าไม่มีโตโน่แล้วก็จะนอนทุรนทุรายอยู่เลยนะครับบนพื้น
โอ้โห
บอกว่าอะไรนะจะนอนทุรนทุรายดิ้นอยู่ตรงนี้
ใช่ นั้นแต่นั้นก็พูดสักพักหนึ่งแล้วแหละนะแต่ว่าอย่างที่บอกก็เศร้าใจทุกครั้งเวลารู้ว่าน้องมีปัญหา
อืม ใช่ครับ
ใช่
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรกันแน่รู้แต่ว่าตอนนี้แยกกันอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ก็คือตอนนี้ก็เนี่ยเป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะมากก็อยากจะให้กำลังใจแต่ว่าตอนนี้พี่แตงโมยังไม่พูดอะไรมีแต่พี่โต
นะครับ ครับ
อืม
โน่เท่านั้นที่ออกมา
และได้ข่าวว่าแตงโมลงมาเล่นอินสตาแกรมอีกไหม
กลับมาเล่นแล้วเมื่อวานเราพูดไปใช่ไหมคะว่าเขาปิดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
เมื่อวานเหมือนกันตอนค่ำๆเปิดแล้ว Open
เขากลับมาเหมือนเดิมแล้ว
Open with love
Open with Love ค่ะแล้ว
ออกจากถ้ำสิคะคนสวยหมายความว่าอะไรอ่ะ
ก็คง แบบเหมือนว่า
อ่านนิดนึงดีกว่าการไม่อัพ IG มีผลต่อคนทั้งประเทศเรียงลำดับความสำคัญกันนิดโหคิดว่าอวัยวะที่33คิดว่าไปเรื่อยคิดแทนไปโน่นได้ยินอะไรจากปากแตงโมกันบ้างหรือยังกระต่ายตื่นตูมกระโดดแยงแยงเพียบใจเย็นนะคะชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสนุกกันใหญ่เลยเราไม่สนุกด้วยนะพูดเลยเพราะว่าแตงโมอาจจะมองว่าสื่อหรือคนที่บอกว่าเขาเลิกกันเนี่ยเอ้ยคุณฟังจากฉันก่อนไหม
อืม
งั้นเราต้องรอแตงโม
ใช
ครับ
บอกก่อนแล้วกันว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยว่
่ ใช
ยังไงก็ลองคุยกันดีๆแล้วกันให้กำลังใจทั้งสองคนนะฮะ
ใช
แตง่โมและคุณโตโน่
เดี๋ยวเราคงได้คุยกับโมแน่นอน
ใช
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับคลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม
่
subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอาไม่เอา
ปิดกดกด
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอ้าทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด